นุกยกมือไหว้ขอโทษแอนนา หลังคอนเสิร์ต ขอแฟนคลับเอ็นดู ร้อนฉ่าอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องหนุ่ม นุ๊ก ธนดล สิริแวว ที่เมื่ออดีตแฟนเก่าแอนนา ที่ออกมาจัดเต็มจัดหนักแฉเรื่องราว ที่เริ่มต้นจากสาวแอนนา โดนแฟนคลับบางส่วนถล่มจนถึงขั้นขู่ฆ่า และลามปามถึงครอบครัว โดยฝ่ายชายก็ได้บอกให้ฟ้อง แต่ก่อนหน้านี้ เธอก็ไม่ได้ตัดสินจะฟ้องใคร เพราะสงสารแฟนคลับ เห็นใจ พร้อมทั้งแฉว่าที่จริงแล้ว เธอกับนุกนั้นคบกันอยู่ แต่เพิ่งเลิกกันเอง โดยที่ผ่านมาถูกรับบทเป็นเพียงคนคุย คนเลิกกัน ทั้งที่คบกันอยู่จริงๆ ที่ผ่านมาคอย support อะไรให้หลายอย่าง แต่ก็ไม่เคยได้รับการ support จากฝ่ายชายแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่คบกันแรกๆที่นุกไม่มีอะไรเลย จนถึงวันนี้ จนกระทั่งวันที่มีทุกอย่าง ในขณะที่ด้านของนุ๊ก ธนดลออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า ผมยอมรับความจริงครับ ขอให้ทุกคนสิ้นสุดและผ่านไปด้วยดี ชีวิตผมต้องสู้ ผมอยากทำงานให้เต็มที่วันนี้ ก่อนนอนคืนนี้หลายๆคนที่ถามว่า ผมจบไหม ขอตอบว่าจบครับ ส่วนสาเหตุเพราะอะไร นุกไม่ขอพูด ส่วนปาย นุกไม่ได้เอาความรู้สึกปายมาล้อเล่น เพราะนุกทำกับปายแบบนี้ด้วยกันมาตลอด หากสิ่งที่นุกผิดพลาดในครั้งนี้ นุกขอโทษอีกครั้งนะครับ และล่าสุด โลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ จากคอนเสิร์ตที่มีบางช่วงบางตอน เป็นการนั่งคุย มีแขกรับเชิญเป็นก้องห้วยไร่ ซึ่งก้องให้ปายและนุกพูดถึงความรู้สึกภายใน ที่ถึงแม้วันนี้จะไม่พูด แต่คนก็อยากรู้ ให้พูดไปจะได้จบ ทางด้านนุกก็ได้พูดว่า ขอบคุณพี่ก้อง ขอบคุณทุกๆคน และขอโทษ ขอโทษเขาคนนั้นด้วย ก้องห้วยไร่ได้เสริมว่า ให้พูดชื่อออกไปเลย ขอโทษแอนนา นุกยกมือไหว้ ครับ ขอโทษแอนนาด้วย และอยากบอกพี่ๆแฟนคลับ แอนนาเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง เรื่องมันก็จบแล้ว ไม่อยากให้ตามไปเกลียดชัง และอยากให้รักทั้งสองฝ่าย พร้อมกันนี้ขอเป็นกำลังใจให้แอนนาด้วย ท่ามกลางแฟนคลับ และเพื่อนพี่น้องที่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ